สวัสดีครับ ผมนำพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศการนำเรือคำปลิวละอองลม ลงทำการซ้อมมื้อแรกครับ นี่คือเรือคำปลิวละอองลม เป็นเรือของชุมชนบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ เรือลำนี้ทำสาวใหม่มาหมาดๆ ครับ นี่เป็นการนำเรือลงซ้อมมื้อแรกครับ เรือลำนี้ช่างอ๊อดหนองดินแดง เป็นคนทำสาวใหม่ให้ครับ นำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ นี่คือสภาพโตเรือครับ ความสวยงามของโตเรือ นำมาให้ทุกท่านได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ และนี่คือการบอกกล่าวเรือ บอกกล่าวแม่ย่านางของเรือครับ โดยจ้ำเรือ บ้านเฮาเอิ้นจ้ำเรือครับ เป็นผู้บอกกล่าวเรือครับ นี่ครับ บอกกล่าวเรือนะครับ ให้การแข่งขันเรือยาวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีชัยชนะ อย่าตื้นอย่าถ่วง
ของลำ รักษาเด็กน้อยเด็กเล็กดีๆ อย่าให้มันล้มดิ ล้มแล้วเสียบุคลิกเฮา
วิธีการยกเรือลงจากเฟอร์รี่ครับ ของเรือคำปลิวละอองลม นำลงไปซ้อมครับ อยู่ที่ท่าเรือ
ให้มันเก่งไปกินเหล้า
ลงมาซ้อม
นับแน่ นับแน่ นับแน่
มาซ้อมอยู่ลำเซบายครับ อยู่ลำเซบาย ท่าเรือลำเซบาย นี่ครับ
พูนบ่ มุดเลย มุดเลย ฉะนั้นไม่ได้มุดที่แล้ว
มาเข้าซอยแน่ มาเข้าซอยแน่
ไปเลย ไปเลย เดี๋ยว เอา เอา เอา
นี่ครับ นี่คือทีมงานฝีพายครับ คำปลิวละอองลม